เชียร์บอลไปพร้อมกันมันไปพร้อมโค้ชสวัสดีครับพี่พี่ เอฟ ซี โค้ชและพี่ๆที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับวันนี้ครับฟุตบอลประจำวันที่ หก มิถุนายนครับก็ยังอยู่กับในช่วงสัปดาห์ของฟุตบอลทีมชาติครับไม่ว่าจะเป็นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกแต่ละโซนนะครับแล้วก็ฟุตบอลกระชับมิตรนะครับในตาราง FIFA Day นะครับห้าคู่ของโค้ชวันนี้ครับก็ไปอยู่ในศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปทั้งหมดเลยนะครับวันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวโค้ชจัดไปให้อีกเช่นเคยนะครับแต่สำหรับใครที่ยังไม่มีกลุ่มนะครับก็เข้ามาสมัครกันได้ที่ แอท เค ซี เก้าเก้าเก้า อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับในบ้านเขียวของโค้ชครับมีทั้งตัวเน้นการันตีตัว วี ไอ พี ไม่ว่าจะเป็นบอลยุโรปบอลไทยบอลเอเชียบอลกระแสพี่ๆจะเอาไปจับคู่หรือรวมเป็นอัลบั้มหรือว่าแยกกันเน้นๆก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะครับแถมในกลุ่มเราครับยังมีกูรูแล้วก็อินฟูระดับแนวหน้าที่คอยให้คำแนะนำดีๆแนวทางดีๆกันอีกมากมายเลยครับเรามีอัปเดตแนวทางบอลสดและดูบอลสดฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับใครที่ไม่อยากพลาดนะครับก็ลองเข้ามาเปิดใจเป็นครอบครัวเดียวกับโค้ชได้เลยนะครับไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนครับโอเคครับไปเริ่มกันที่คู่แรกเลยนะครับคู่แรกเราไปเริ่มกันที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนยุโรปครับทีมชาตินอร์เวย์เปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติอิตาลีส่วนอันดับโลกล่าสุดของพวกเขาครับทีมชาตินอร์เวย์อยู่อันดับที่ สี่สิบสี่ ของโลกครับส่วนอิตาลีอยู่อันดับที่ เก้า ของโลกครับในรายการนี้ครับทั้งสองทีมอยู่ในกลุ่ม ไอ ครับร่วมกับทีมชาติเอสโตเนียอิสราเอลและมอลโดวาครับโดยอันดับคะแนนและสถานการณ์ล่าสุดของทั้งสองทีมครับทีมชาตินอร์เวย์เจ้าบ้านครับรั้งอันดับจ่าฝูงครับณตอนนี้แข่งไปแล้วสองนัดมีอยู่หกคะแนนส่วนอิตาลีเพิ่งจะเริ่มนัดแรกครับเนื่องจากพวกเขาเล่นในรายการยูฟ่าเนชั่นลีกมานะครับไปดูฟอร์มการเล่นห้าเกมล่าสุดของพวกเขาครับเจ้าบ้านนอร์เวย์ครับผลงานเริ่มดีขึ้นเลยนะครับโดยชนะสี่เป็นการชนะสี่นัดรวดเลยครับแล้วก็แพ้หนึ่งนัดครับนัดล่าสุดครับออกไปเยือนชนะอิสราเอลสี่ประตูต่อสองครับออกไปเยือนถล่มมอลโดวาห้าประตูต่อศูนย์เปิดบ้านถล่มคาซัคสถานห้าประตูต่อศูนย์ออกไปเยือนชนะสโลวีเนียสี่ประตูต่อหนึ่งและออกไปเยือนแพ้ออสเตรียห้าประตูต่อหนึ่งครับส่วนทีมเยือนทีมชาติอิตาลีครับฟอร์มเริ่มสะดุดครับจากแปดนัดล่าสุดครับเป็นการชนะสองเสมอสองแพ้สองครับโดยนัดล่าสุดครับออกไปเยือนเสมอกับเยอรมันครับสามประตูต่อสามเปิดบ้านแพ้เยอรมันหนึ่งประตูต่อสองเปิดบ้านแพ้ฝรั่งเศสหนึ่งประตูต่อสามออกไปเยือนชนะเบลเยียมศูนย์ประตูต่อหนึ่งเปิดบ้านถล่มอิสราเอลสี่ประตูต่อหนึ่งและเปิดบ้านเสมอเบลเยียมสองประตูต่อสองครับสถิติการพบกันของทั้งสองทีมในห้าเกมล่าสุดครับเป็นทางฝั่งของทีมชาติอิตาลีครับดูเหนือกว่าครับเอาชนะไปสามนัดเสมอหนึ่งนัดแล้วก็แพ้เพียงแค่หนึ่งนัดครับเจ้าบ้านนอร์เวย์ครับจะมาในระบบ สี่สี่สอง ครับตัวผู้เล่นที่เป็นตัวความหวังของพวกเขาครับคือศูนย์หน้าสองตัวครับเออร์ลิงฮาแลนด์แล้วก็อเล็กซานเดอร์ซอลอตครับสองประสานคู่นี้ครับจากแมนซิตี้แล้วก็แอตเลติโกมาดริดครับพร้อมที่จะลงล่าตะข่ายในวันนี้ครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนอิตาลีครับจะมาในระบบ สามห้าสอง ครับโดยหัวหอกศูนย์หน้าคู่ของพวกเขาครับดานิเอลมันดินี่ครับแล้วก็โมอิเซเกนครับศูนย์หน้าจากฟิออเรนติน่าแล้วก็อตาลันตานะครับก็พร้อมลงล่าตะข่ายในวันนี้เช่นกันครับไปดูกระแสของคู่นี้ครับคู่นี้จำนวนประตูรวมสูงต่ำอยู่ที่ สองจุดห้า ประตูครับซึ่งก็หมายถึงว่าต้องยิงถึงสามประตูครับถึงจะยิ้มหวานเต็มปากครับโดยโค้ชมองคู่นี้ครับเจ้าบ้านนอร์เวย์ครับมีความมั่นใจอย่างมากนะครับกับผลงานที่ผ่านมาแล้วก็ด้วยตัวบนเกมลุกไม่ว่าจะเป็นฮาแลนด์ครับตลอดนะครับก็ทำประตูกันได้อย่างถล่มทลายครับทั้งในนามทีมชาติแล้วก็นามของสโมสรครับก็มีความร้อนแรงมากครับมีโอกาสยิงประตูครับพวกเขาครับนอร์เวย์ครับสถิติในการยิงประตูห้านัดล่าสุดครับกดไปแล้วสิบเก้าประตูครับค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สี่จุดศูนย์ ประตูต่อเกมเลยนะครับส่วนทางฝั่งของอิตาลีก็เช่นกันครับถึงแม้ว่าสภาพทีมจะมีปัญหาในเรื่องของเกมรับครับตัวผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บนะครับมีปัญหากันเล็กน้อยนะครับแต่ในเรื่องของเสียประตูได้ประตูครับกองหน้าสองตัวก็ยังทำงานกันอย่างเต็มที่ครับจากสถิติห้าเกมล่าสุดครับห้าเกมกดไปแล้วสิบประตูครับค่าเฉลี่ย สองจุดศูนย์ ลูกต่อเกมครับดูแล้วคู่นี้ครับยิงกันนะครับแต่ถ้าดูในเรื่องของผลนะครับน่าจะออกมาสูสีครับดูแล้วน่าจะเสมอกันครับแต่ถ้าเลือกฟันธงเรื่องของจำนวนประตูรวมครับให้มองบนครับโค้ชฟันธงเลือกคู่นี้มองบนครับคู่ต่อไปครับเป็นคู่ระหว่างทีมชาติมาซิโดเนียครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติเบลเยียมครับโดยอันดับโลกล่าสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านมาซิโดเนียครับอยู่อันดับที่หกสิบเจ็ดของโลกครับส่วนเบลเยียมครับอยู่อันดับที่ห้าของโลกครับโดยอันดับและคะแนนของพวกเขาในรายการนี้ครับทั้งสองทีมครับอยู่ในกลุ่ม J ครับร่วมกับทีมชาติเวลส์คาซัคสถานแล้วก็ลิกเตนสไตน์ครับโดยเจ้าบ้านมาซิโดเนียครับรั้งอันดับจ่าฝูงณตอนนี้ครับแข่งไปสองนัดมีอยู่สี่คะแนนครับส่วนทีมชาติเบลเยียมทีมเยือนครับเพิ่งจะเริ่มนัดนี้เป็นนัดแรกครับโดยฟอร์มล่าสุดของพวกเขาครับเจ้าบ้านมาซิโดเนียครับโชว์ฟอร์มหรูเลยครับชนะหกในแปดนัดล่าสุดครับโดยนัดล่าสุดครับเปิดบ้านเสมอเวลหนึ่งประตูต่อหนึ่งออกไปเยือนถล่มลิกเตนสไตน์ศูนย์ประตูต่อสามเปิดบ้านชนะหมู่เกาะแฟโรหนึ่งประตูต่อศูนย์เปิดบ้านชนะลัตเวียหนึ่งประตูต่อศูนย์และออกไปเยือนชนะอาร์มาเนียศูนย์ประตูต่อสองครับส่วนทีมเยือนครับฟอร์มย่ำแย่มาในช่วงหกเกมที่ผ่านมาครับเพิ่งจะมากระเตื้องขึ้นครับปลดล็อกได้สำเร็จครับในนัดล่าสุดครับเปิดบ้านชนะยูเครนไปสามประตูต่อศูนย์ออกไปเยือนแพ้ยูเครนสามประตูต่อหนึ่งออกไปเยือนแพ้อิสราเอลหนึ่งประตูต่อศูนย์เปิดบ้านแพ้อิตาลีหนึ่งประตูต่อศูนย์และเปิดบ้านแพ้ฝรั่งเศสหนึ่งประตูต่อสองครับโดยทีมชาติมาซิโดเนียครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับส่วนเบลเยียมครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับโดยไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของเบลเยียมครับต่อลูกควบลูกครึ่งครับซึ่งบังคับให้เบลเยียมต้องชนะสองประตูขึ้นไปครับถึงจะยิ้มหวานได้เต็มปากครับโค้ชดูแล้วครับคู่นี้ครับแม้ว่ามาซิโดเนียครับจะมีฟอร์มการเล่นในบ้านที่ดีครับในช่วงหลังครับโดยเฉพาะที่มีเกมรับที่แข็งแกร่งด้วยนะครับแต่การเผชิญหน้ากับเบลเยียมครับที่มีคุณภาพสูงนะครับมีคุณภาพและมีนักเตะที่มีประสบการณ์มากกว่าครับน่าจะเป็นงานยากสำหรับเจ้าบ้านแน่นอนครับในวันนี้ครับเบลเยียมจะขาดติโกกูตัวนะครับมีการบาดเจ็บแนวรุกแต่ก็ยังมีแนวรุกไม่ว่าจะเป็นเดอบอยลูกากูหรือว่าโดกูนะครับก็ น่าจะมีความน่ากลัวเพียงพอที่จะมาต้านทานมาซิโดเนียได้นะครับโค้ชฟันธงเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนเบลเยียมครับชนะเกินสองลูกแน่นอนครับคู่ต่อไปครับทีมชาติยิบรอลตาครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติโครเอเชียครับโดยอันดับโลกของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านยิบรอลตาครับอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดของโลกครับส่วนทางฝั่งของโครเอเชียครับอยู่อันดับที่เก้าของโลกครับไปดูอันดับคะแนนของทั้งสองทีมในรายการนี้ครับทั้งสองทีมครับอยู่ในกลุ่ม L ครับร่วมกับทีมชาติสาธารณรัฐเช็กมอนเตเนโกรแล้วก็หมู่เกาะแฟโรนะครับโดยยิบรอลตาครับอยู่อันดับที่ห้าครับอันดับบ๊วยแข่งไปสองนัดมีศูนย์คะแนนครับส่วนโครเอเชียครับเพิ่งจะเริ่มแข่งในนัดนี้เป็นนัดแรกครับโดยฟอร์มการเล่นห้านัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านยิบรอลตาครับเสมอสามแพ้สองครับผลงานไม่ค่อยดีครับโดยสองนัดแพ้ติดต่อกันถึงสองนัดเลยนะครับโดยนัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้สาธารณรัฐเช็กไปศูนย์ประตูต่อสี่ครับออกไปเยือนแพ้มอนเตเนโกรสามประตูต่อหนึ่งเปิดบ้านเสมอมอลโดวาหนึ่งประตูต่อหนึ่งออกไปเยือนเสมอซานมาริโนหนึ่งประตูต่อหนึ่งและออกไปเยือนเสมอลิกเทนสไตน์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับส่วนโครเอเชียครับชนะหนึ่งเสมอสองแพ้สองครับนัดล่าสุดเพิ่งจะอกหักมาครับจากรายการยูฟ่าเนชั่นลีกครับรอบแปดทีมสุดท้ายครับพลาดท่าแพ้ให้กับฝรั่งเศสไปสามประตูต่อศูนย์ครับเปิดบ้านชนะฝรั่งเศสครับในนัดแรกครับสองประตูต่อศูนย์เปิดบ้านเสมอโปรตุเกสหนึ่งประตูต่อหนึ่งออกไปเยือนแพ้สกอตแลนด์หนึ่งประตูต่อศูนย์และออกไปเยือนเสมอกับโปแลนด์มาสามประตูต่อสามครับโดยสถิติการพบกันล่าสุดครับคู่นี้เจอกันแค่ครั้งเดียวครับเมื่อปี สองพันสิบห้า ครับโครเอเชียเปิดบ้านถล่มยิบรอลตาไปสี่ประตูต่อศูนย์ครับโดยเจ้าบ้านยิบรอลตาครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ครับส่วนโครเอเชียครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับคู่นี้ครับจำนวนประตูรวมสูงต่ำอยู่ที่สี่ประตูครับโดยต้องยิงถึงห้าลูกครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากครับโดยโค้ชมองว่าโครเอเชียครับเหนือกว่ายิบรอลตาทุกด้านครับทั้งประสบการณ์และคุณภาพนักเตะครับฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาครับแม้ว่าทางยิบรอลตาครับอาจจะดูมีผลงานที่ดีครับแต่ว่าวันนี้ครับแนวรุกของทางทีมชาติโครเอเชียครับน่ากลัวพอสมควรเลยครับมีทั้งนำทีมโดยลูก้าโมดริชครับแนวรุกที่เฉียบคมครับวันนี้ครับดูแล้วเจ้าบ้านน่าจะต้านทานไม่อยู่ครับโค้ชฟันธงเลือกเชียร์ไปที่โครเอเชียครับยิงเกินสี่ประตูแน่นอนครับคู่ต่อไปครับทีมชาติเวลเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติลิกเทนสไตน์ครับโดยอันดับโลกของพวกเขาครับเจ้าบ้านเวลอยู่อันดับที่ยี่สิบแปดของโลกครับส่วนลิกเทนสไตน์ครับอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยเก้าสิบแปดของโลกครับไปดูอันดับคะแนนและสถานการณ์ของทั้งสองทีมในรายการนี้ครับทั้งคู่ครับอยู่ในกลุ่ม J ครับอยู่ในกลุ่มเดียวกันกับทีมชาติมาซิโดเนียคาซัคสถานและก็เบลเยียมครับโดยอันดับคะแนนของพวกเขาครับเวลครับเจ้าบ้านอยู่อันดับที่สองรองจากฝูงครับแข่งไปสองนัดมีอยู่สี่คะแนนครับส่วนลิกเทนสไตน์ครับทีมเยือนครับแข่งไปสองนัดมีศูนย์คะแนนครับรั้งอันดับบ๊วยของกลุ่มครับโดยฟอร์มการเล่นห้าเกมล่าสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านเวลครับทำผลงานได้ดีมากครับชนะ สาม เสมอ สอง ครับโดยที่นัดล่าสุดครับออกไปเยือนเสมอมาซิโดเนียหนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเปิดบ้านถล่มคาซัคสถานไปสามประตูต่อหนึ่งครับเปิดบ้านถล่มไอซ์แลนด์ไปสี่ประตูต่อหนึ่งออกไปเยือนเสมอตุรกีศูนย์ประตูต่อศูนย์และเปิดบ้านชนะมอนเตเนโกหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางฝั่งของทีมเยือนลิกเตนสไตน์ครับผลงานย่ำแย่ครับเสมอหนึ่งแพ้สี่ครับโดยการแพ้สี่นัดติดต่อกันครับนัดล่าสุดครับเปิดบ้านแพ้คาซัคสถานศูนย์ประตูต่อสองเปิดบ้านแพ้มาซิโดเนียศูนย์ประตูต่อสามเปิดบ้านแพ้ซานมาริโนหนึ่งประตูต่อสามออกไปเยือนแพ้มอนตาสองประตูต่อศูนย์และเปิดบ้านเสมอยิบรอตาศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับโดยสถิติที่พบกันล่าสุดของทั้งสองทีมครับคู่นี้เจอกันสามครั้งครับเป็นทางฝั่งของเวลครับชนะหมดทุกครั้งครับไม่เคยแพ้ให้กับลิกเตนสไตน์เลยนะครับโดยนัดล่าสุดที่เจอกันมานะครับเมื่อปี สองพันเก้า ครับเป็นทางฝั่งของเวลชนะไปศูนย์ประตูต่อสองครับในฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกครับเจ้าบ้านเวลครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับส่วนทางฝั่งของลิกเตนสไตน์ครับจะมาในระบบ สาม ห้า สอง ครับกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของทีมชาติเวลเจ้าบ้านครับต่อ สามจุดห้า ลูกครับโดยบังคับให้เวลต้องชนะ สี่ ประตูขึ้นไปครับถึงจะยิ้มได้เต็มปากครับโค้ชมองคู่นี้ครับเวลมีศักยภาพที่เหนือกว่าลิกเตนสไตน์อย่างชัดเจนครับทั้งด้านคุณภาพตัวผู้เล่นแล้วก็ฟอร์มการเล่นที่ผ่านมาครับผลงานของทีมเยือนลิกเตนสไตน์ครับผลงานย่ำแย่ด้วยนะครับฟอร์มอยู่ในขาลงอย่างชัดเจนเลยนะครับวันนี้มาเล่นเป็นเกมเยือนในบ้านของเวลครับดูแล้วน่าจะต้านทานไม่อยู่ครับโค้ชฟันธงเลือกเชียร์ไปที่ทีมชาติเวลครับชนะถึงสี่ลูกแน่นอนครับคู่ต่อไปครับทีมชาติอันดอร่าครับเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติอังกฤษครับโดยอันดับโลกล่าสุดของพวกเขาครับเจ้าบ้านอันดอร่าครับอยู่อันดับที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามของโลกครับส่วนอังกฤษอยู่ที่อันดับสี่ของโลกครับโดยตารางคะแนนล่าสุดในรายการนี้ของทั้งสองทีมครับทั้งสองทีมครับอยู่ในกลุ่ม เค ครับร่วมกับทีมชาติอัลบาเนียลัตเวียแล้วก็เซอร์เบียครับทีมชาติอังกฤษครับเป็นจ่าฝูงครับอยู่อันดับหนึ่งครับแข่งไปสองนัดมีอยู่หกคะแนนครับส่วนอันดอร่าครับอยู่อันดับที่ห้าครับอันดับบ๊วยครับแข่งไปสองนัดมีศูนย์คะแนนครับโดยฟอร์มการเล่นห้าเกมล่าสุดของทั้งสองทีมครับเจ้าบ้านอันดอร่าครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งแพ้สามครับนัดล่าสุดออกไปเยือนแพ้อัลบาเนียสามประตูต่อศูนย์เปิดบ้านแพ้ลัตเวียศูนย์ประตูต่อหนึ่งออกไปเยือนเสมอมอลตาศูนย์ประตูต่อศูนย์ออกไปเยือนแพ้มอนโดวาศูนย์ประตูต่อหนึ่งและเปิดบ้านชนะซานมาริโนสองประตูต่อศูนย์ครับส่วนทางฝั่งของทีมชาติอังกฤษทีมเยือนครับผลงานยอดเยี่ยมครับชนะห้านัดติดต่อกันครับโดยนัดล่าสุดครับเปิดบ้านชนะลัตเวียสามประตูต่อศูนย์เปิดบ้านชนะแอลเบเนียสองประตูต่อศูนย์เปิดบ้านชนะไอซ์แลนด์ห้าประตูต่อศูนย์ออกไปเยือนชนะกรีกศูนย์ประตูต่อสามและก็ออกไปเยือนชนะฟินแลนด์หนึ่งประตูต่อสามครับโดยสถิติที่พบกันห้านัดล่าสุดของทั้งสองทีมครับเจอกันห้าครั้งก็เป็นทางฝั่งของอังกฤษนะครับชนะไปรวดเลยนะครับไม่เคยแพ้ให้กับอันดอร่าเลยนะครับอันดอร่าครับจะมาในระบบ สี่ สี่ สอง ครับส่วนทีมชาติอังกฤษครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง ครับไปดูกระแสและเงื่อนไขของคู่นี้ครับเป็นทางฝั่งของอังกฤษครับต่อไป สามจุดห้า ลูกครับโดยต้องบังคับให้อังกฤษชนะ สี่ ประตูครับถึงจะยิ้มเต็มปากครับโดยคู่นี้ครับโค้ชมองว่าอังกฤษเหนือกว่าอย่างชัดเจนครับทั้งด้านคุณภาพผู้เล่นและสถิติที่ผ่านมาครับวันนี้ครับเป็นเกมที่อังกฤษครองเกมแล้วก็โจมตีอยู่ทางเดียวครับน่าจะเป็นแบบนั้นครับตลอดทั้งเกมครับโดยที่ทางฝั่งของอันดอร่านะครับไม่ทันตั้งตัวนะครับแล้วก็ต้านต้านทานยากได้แน่นอนครับโค้ชฟันธงเลือกเชียร์ไปที่ทีมชาติอังกฤษครับยิงสี่เม็ดขึ้นแน่นอนครับเป็นไงกันบ้างครับกับแนวทางทั้งห้าคู่ของโค้ชในวันนี้ครับถ้าชอบเหมือนโค้ชก็เชียร์มาพร้อมกันก็ได้นะครับ ส่วนกิจกรรมดีๆครับยังมีในกลุ่มของโค้ชแน่นอนครับถ้าใครยังไม่มีนะครับก็ฝากสมัครได้เลยครับที่ แอท เค ซี เก้าเก้าเก้า อย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับในบ้านเขียวของโค้ชครับมีทั้ง ฟุตบอลยุโรปฟุตบอลไทยฟุตบอลเอเชียฟุตบอลกระแส พี่ๆจะเอามาจับคู่หรือว่ารวมเป็นอัลบั้มหรือว่าเอาเป็นแยกเป็นตัวๆก็แล้วแต่พี่ๆเลยนะครับ และในกลุ่มของเราครับก็ยังมีทั้งกูรูแล้วก็อินฟูระดับแนวหน้าครับที่มาให้คำแนะนำดีๆนะครับในการลงทุนอีกมากมายเลยนะครับเรายังมีอัปเดตบอลสดนะครับแล้วก็ดูฟุตบอล ฟรี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ บอกไว้ก่อนเลยครับว่าไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนครับ สำหรับวันนี้โค้ชก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับและเดี๋ยวเจอกันในวันพรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ